ชาวนาจ่อชงรัฐบาลใหม่ สาม ข้อ ซัดนโยบายหาเสียงเพ้อฝันกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารวันนี้วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนา และเกษตรกรไทยกล่าวถึงนโยบายพรรคการเมืองว่า ให้ความสำคัญ กับดูแลเกษตรกรและภาคการเกษตรค่อนข้างน้อย ทั้งที่ ชาวนาไทยมีถึง สี่จุดห้า ล้านครัวเรือน พื้นที่เพาะปลูก หกสิบสองถึงหกสิบสาม ล้านไร่ มีผู้เกี่ยวข้องกว่า สามสิบ ล้านคน ถือเป็นฐานใหญ่ มีผลต่อคะแนนเสียงเลือกตั้ง ขณะที่นโยบายด้านนี้ค่อนข้างเพ้อฝัน ไม่รู้ว่าประโยชน์จะตกมาถึงเกษตรกรชาวนาแค่ไหน ซึ่งสมาคมได้เตรียมปัญหาและข้อเสนอต่อรัฐบาลชุดใหม่ โดยเน้น สาม เรื่องคือ หนึ่ง ปัญหาจะมีมากขึ้นในอนาคต ต้องสร้างแหล่งเก็บน้ำธรรมชาติและสาธารณะเพิ่มทั่ว ประเทศ สอง ลดต้นทุนทั้งปุ๋ยยาปราบศัตรูพืชขณะที่การ ปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้อีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งชาวนากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กู้เงินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ทำให้สร้างปัญหาด้านหนี้สินให้ชาวนามากขึ้น สาม พัฒนาพันธุ์ข้าวใหม่ที่ตรงกับความต้องการบริโภค และระยะเวลาปลูกไม่เกิน เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย วัน จากตอนนี้ใช้เวลา หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ วัน จึงเก็บเกี่ยวได้หรือข้าวพื้นนุ่มที่ตลาดต้องการมากขึ้น ไม่ได้มองว่าพรรคใดจะจัดตั้งรัฐบาลเชียร์ทุกพรรคที่สนับสนุนและดูแลชาวนา หากรัฐบาลไม่ดูแลและไม่เข้าใจถึงปัญหาแท้จริง ระบบข้าวไทยจะเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องลูกหลานชาวนาเมื่อจบการศึกษาจะหันไปทำงานด้านอื่นไม่สืบทอดอาชีพชาวนา บางส่วนเจอหนี้สะสมต้องขายที่ดิน กลายเป็นผู้เช่าแทน ตอนนี้นายทุนใหญ่กว้านซื้อที่ดินและจ้างชาวนาปลูกข้าว ไม่รู้ว่ารัฐบาลใดจะมาดูระบบอาชีพชาวนา ไม่ต้องพูดเรื่องทุนต่างชาติ อย่างทุนจีนก็ไม่อาจเดาได้ว่ามาแล้วเหมือนกับกลุ่มท่องเที่ยว หรือสังหาที่เจอกันอยู่นายปราโมทกล่าว ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ